สวัสดีค่ะพี่น้องยายหนิงพาชิมพอนากินคือเก่ามาเด้อจ้ะ อันนี้ไก่นะจ๊ะ ไก่ยอยำใส่บัวหิมะ เครื่องปรุงต่างๆ หอมอย่าง รสชาติบ่เผ็ดเท่าไหร่พี่น้อง บัว หิมะ ที่เฮาล้างแล้วก็ปอก เขือเทศ ไก่ยอ หอมหัวใหญ่ แล้วก็ตั้งโอ เปรี้ยวหวานจ้ะพี่น้อง แต่ไม่เผ็ดเท่าไหร่ ปกติหมูยอ มื้อนี้ไก่ยอ ทอดพริกจักหน่อย นี่ก็แพงแพงพี่น้อง โลละยี่สิบ แพงบ่พี่น้องว่า ผักนะนี่แพงจ้ะ หอมตั้งโอ แพงทุกอย่าง มันจะกรอบหวาน สำหรับบัวหิมะพี่น้องจ้ะ อืม หมูยอไก่ยอ หมึกกุ้ง ไอ้ทุกอย่าง จำใจพี่น้องมาก หิวพี่น้องจ้ะ ว่าสิบ่กิน อดบ่ได้ กินเผ็ดคักเยอะหนึ่ง แสบเรียนเรียนเช้าเปิ้ล เบาแน่จักหน่อยพี่น้องตา คันที่กินจืดหลายก็บ่ได้อีกอ่ะ เอาพอดีเนาะจ้ะ ให้กินง่ายๆพี่น้อง ตำพริกกระเทียม ลวกไก่หมูยอ ไก่ยอ แล้วแต่ กับแกล้มอย่างเดียว กินแล้วก็บ่ได้ขายของแล้วมัน เตรียมตัวหาหมอ ทั้งสอง โทรหาหมอกินข้าว หมองปลายลิ้นนะพี่น้องจ้า แสบแล้วก็ช้า อืม เหยื่อติดจูบบ่ได้ ไก่ย้อเนี่ย บัวหิมะเนี่ย หอมเนี่ย ใส่เข้าไป ขนาดว่าใส่หน่อยแล้วเนี่ยพี่น้อง ยังแสบยังเผ็ดอยู่มือเนี่ย ขาแขว ผู้เฒ่าเออจ้ะ ห่อแบบนี้แซ่บพี่น้องจ้ะ เด้อพี่น้องเอ้ย แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ วันแป๊บนึงบอกแล้วเนาะ พี่น้องจะกินไปบอกไป
ฮะ
ผู้ตายอย่าเสียนะซ้ำ
สวัสดีครับ
เอฟ ซีพี่น้อง
ครับ
โทรมาแต่ประเทศเยอรมัน เพราะว่า
สิ
ยาม
สิคุยกันรู้เรื่องบ่ล่ะ
ยามคืนเฮา ตอนนี้ตอนนี้จักทุ่มเท่าบ้านเฮาอะ
<laughs> นะ
ตอนนี้สามทุ่ม
งาม
เพิ่นก็สิประมาณสามโมงสี่โมงเช้า
สวัสดีค่ะ
สังเกตเราทำอะไร
อะไร
อืม
กินแล้ว เอาบายบายทำไมเอาคือบายบายเลยเจ๊
อืม ทำอะไร กินข้าวหรือยัง
รอค่ะ
เอาไปเลี้ยงนะ
ผู้ใด
ผู้สาวฝรั่ง <laughs> ขอบคุณเด้อพี่น้องจ้ะ
โอ
ขอ้บคุณ เอฟ ซี กำลังใจความห่วงใยพี่น้องจ้ะ
ติดต่อให้ได้เด้อโสดบ่ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับ ครับครับ
อืม อย่างผู้สาวหัว
อืมผู้สาวจะเห็นหน้า
เยอรมันกับล็อกดาวน์
ก็จะได้ ก็จะได้
สามเดือน
ก็จะได้ผู้ผู้สาวต่างชาติเถอะใช่ไหม
ได้ก็เอา
เอาแล้วนะ
ผมท้องสวยๆพี่น้องจ้ะ เราเป็น เอฟ ซี แบบว่า เอฟ ซี อันที่เพิ่นมีครอบครัวอยู่พุ่นก็ เปิดให้กันเบิ่ง แล้วก็ติดต่อกัน ให้กำลังใจยายหนิง ขอบคุณเด้อจ้ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องติดตามยายหนิงและพี่และน้องพ้อกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ